สวัสดียามเช้าครับวันนี้ตาชัยมาอยู่ในบ้านสวนของตาชัยนะครับนี่คืออาหารเช้าของตาชัย ครับผม ก็เอาแบบง่ายๆนะครับ ก็มีเบตงต้มกับไข่ ครับมีกาแฟ แค่นี้ก็คงพอไหวตอนเช้านะครับตอนเที่ยงค่อยไปกินข้าวที่บ้านแม่นะครับเมื่อวานก็ได้ขุดร่อง <coughs> เอ่อเป็น คล้ายๆคลองไส้ไก่แต่ถ้าเก็บน้ำได้เยอะกว่าลึกประมาณเกือบเกือบเมตรนะครับแล้วก็ ลากยาวเลยมี สะดือน้ำอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็ ลากยาวไปเดี๋ยววันนี้ หยุดพักก่อนวันหลังค่อยมาต่อให้ครบทุกร่องนะครับ ซึ่งด้านหลังนู้น จะมีที่เก็บน้ำอีกจุดพักน้ำอีกเหมือนกันนะครับเป็นสะดือน้ำประมาณนั้นนะครับ ก็ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าสวนตาชัย นะครับ กับน้องหวานเจี๊ยบวันนี้น้องหวานเจี๊ยบไม่ได้มานะครับเอารถเก๋งมา ครับ ก็ โอเคครับผมเจอกันครับเดี๋ยว จะใส่คลิป <coughs> ที่ มีน้องหวานเจี๊ยบนะครับวันหลังวันนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวมาดูตาชัยนะครับสไตล์ตาชัยแต่ง ทางปาล์มนะครับมือเป็นมือใหม่หัดหัดทำนะครับไม่เคยทำมาก่อน แต่ว่าก็คือได้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับดูครับผม
อะไรนะครับจริงๆไอ้ทลายเนี่ยทางนี้มันก่อน มันเกะกะก็เลยตัดทิ้งแต่ว่าลูกมันออกที่หลัง ก็เลยมันอยู่แต่ว่าก็ต้องเว้นตัดให้ทางมันเหลือเยอะหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดมันออกลูกระหว่างต้นอย่างเงี้ยมันก็ยังมีที่รับอยู่ดีซึ่ง ก็ไม่มีผลอะไรต่อลูกซึ่งทำให้ลูกโตด้วยซ้ำเพราะว่า มันไม่ทางไม่มาแย่งปุ๋ยจากลูกมากมันก็ก็ปุ๋ยก็ไปเลี้ยงที่ลูกเยอะนะครับตอนนี้ประมาณนี้ ครับนี่คือฝีมือตาชัย จัดไป จัดไป เดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆทำ เนี่ยครับอย่างทางสีน้ำตาลเนี่ยครับ ถ้าเราไม่ตัดออกมันก็ยังกินปุ๋ยอยู่ดีเพราะว่าที่ที่โคนเห็นไหมฮะจะเขียวอยู่ซึ่งมันไม่เหมือนกับต้นมะพร้าวทางมะพร้าวที่จะมันจะร่วงเองแต่ว่าทางปาล์มเขาจะไม่ร่วงนะครับก็ถือว่าเขายังแย่งปุ๋ยจากต้นอยู่ดีฉะนั้น ต้องตัดออกนะครับถ้าพยายามตัดให้ให้ให้ล้นที่สุดนะครับก็ผมไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าดูจาก ผู้เชี่ยวชาญหลาย หลายท่านนะครับเอามารวมนั่งดูทุกวันก็มีว่าเวลาว่างก็มาดูแล้วก็ เอามารวมเป็นของตัวเองครับก็ตาม สไตล์ของตาชัย นะครับจาก ประสบการณ์ที่ดูจากของคนอื่นนะซึ่งตัวเองไม่เคยทำก็มาทำตอนนี้นะครับก็ทำสนุกสนุก นะครับ สนุกไปไม่ได้เยอะแต่ว่า อยู่ใน กระต๊อบ นะครับก็เราทำไป ทำไป